การอย่าท้านะ อี พี ที่ แปด ไป
ใครเลียเมนกู
นับ
หมดเวลา
สี่ สามสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว รักลูกตู่
รายการนี้คือรายการที่สุ่มจับคนในออฟฟิศเข้ามาร่วมการแข่งขันชิงรางวัลและกระชับความสัมพันธ์อันดีงามดีงามให้แก่คนในออฟฟิศ โดยรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชมทุกท่าน ขออภัยหากมีคำหรือพฤติกรรมที่ไม่สุภาพสู้ๆนะคะทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการอย่าท้านะ อี พี ที่ แปด ในการแข่งขันบอร์ดเกมครั้งที่สองนะครับ การแข่งขันครั้งนี้เราใช้เกมที่ชื่อว่าทีมสร้างฝัน แน่นอนว่าชื่อเกมบอกอยู่แล้วว่าทีมสร้างฝัน เราก็ต้องมีทีมใช่ปะเราไปพบกับทีมกันดีกว่า เรามารู้จักกับทีมแรกกันดีกว่า
พูดไปเรื่อยชอบกินข้าวมันไก่
หมูไม่ท้อจากบ้าน
เรามาพบกับทีมที่สองกันดีกว่า
ทีมผมพูดไปเรื่อย
ชอบกินกล้วยออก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 
หลังจากที่เรารู้ทั้งสองทีมแล้วเราไปรู้จักกฎและกติกากันดีกว่า ไป
ไม่ต้องไป
กติกาเกมทีมสร้างฝัน ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นนักสร้างฝัน แต่งเติมความฝันสุดบรรเจิด และช่วยกันทบทวนเรื่องราวความฝันที่สร้างกันมาให้ครบทุกตอน โดยเกณฑ์การให้คะแนนก็คือ หนึ่ง ถ้าจำการที่ตัวเองสร้างฝันไปได้อย่างถูกต้องครบถ้วน จะได้ สอง คะแนน สอง ถ้าจำไม่ครบได้ หนึ่ง คะแนน สาม ถ้าจำไม่ได้หรือทายผิด จะถูกลบ สอง คะแนน ทีมไหนที่สามารถทำคะแนนได้เยอะที่สุด ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทีมไหนจะได้เริ่มเล่นก่อนครับ ขอทั้งสองทีมเป่ายิงฉุบกัน คนไหนชนะคนนั้นได้เล่นก่อน
ไม่รู้ เออ อ้าวกูชนะ
ทีมกินไก่ได้เริ่มเล่นก่อนนะครับผม
กินไก่ทำไมไม่ทีมกินไก่
กินชอบกินข้าวมันไก่กระตากกระตาก
กระตากกระตากแล้วกันมาผมขอแบ่งการ์ดนะครับผม ตอนนี้ทีมกระตากกระตากได้รับการ์ดเรียบร้อยแล้วครับผม พวกคุณมีเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิในการสร้างฝันนะ เตรียมพร้อมนะครับผมสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
มีครอบครัวหนึ่ง
เดินอยู่ในป่า
คิวปิดถามว่า
ใครเลียเมนกู
เลยโดนคัตเตอร์บาด
บูมเจ็บมาก
เดินไปที่ถนนที่มีสวนดอกไม้
มีตุ๊กตา
ให้เด็กเล่น
เด็กอยู่ในกล่อง
กล่องมีตด แมวตด
สไปเดอร์แมนเลยพาแมวไป
ที่เมือง
เมืองมีแฟลชไดรฟ์
และเขากำลังเตะบอลกันอยู่
กินช็อกโกแลตด้วย พร้อมกับดูแผนที่โลก
เลยเกิดการตายยกโลก
เอาทิชชู่พันศพ
ทิชชู่มีหลายสี
นกเลยพูดว่า
ใครอ่านจดหมาย อ่านจดหมายตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนมีลูกโป่ง
เลยเอากุญแจไปขายลูกโป่งลิงก็เลยมาแอบดู
แอบดูนักกล้าม
นักกล้ามอยู่ในถังขยะ
พระเยซูเลยบอกว่า
หอยทากใคร ไดโนเสาร์ใครวะ
อยู่ที่พีระมิดน่ะ
ขับรถไปพีระมิด
มืดตึ๊บ
หุ่นยนต์เลยเปิดไฟให้
แมลงวัน และพยาบาล
กลัวไม่ต่างกันเลย
พยาบาลอยู่ขั้วโลกเหนือ
แล้วมีชาวพังเล่นคอนเสิร์ตอยู่
แล้วก็มีของขวัญของขวัญบอกเยี่ยมเลยชาวพัง
ระเบิดขั้วโลกเหนือ
ระเบิดทะเลทรายด้วย
เกิดเป็นสันติภาพ สันติภาพกับรอยจูบ
ที่เขาแห่งหนึ่ง
ในห้องน้ำ
มีกระต่าย
และภูเขาไฟระเบิด
กลายเป็นข้าวสาลีเกิดเป็นเทนนิส
เป็นชีส
ครับหมดเวลาครับ เรามานับคะแนนกันดีกว่าครับว่าทีมกระตากกระตากได้ทั้งหมดกี่คะแนนกันไพ่ใบแรกคืออะไรครับ
มีครอบครัวหนึ่ง
นี่
เ
มาก่อน
เดินเข้าไปในป่าคิวปิดถามว่า
ถามว่า
ไทเรียมีเมนกู
โดนคัตเตอร์บาด
โดนคัตเตอร์บาด
บูมเจ็บมาก
อ่าใช่
เกิดเป็นเมือง
เกิดเป็นเมือง
เรียบ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งครับ keyword ถูก
และมีสวนดอกไม้
มีสวนดอกไม้นะ
ผ่านไปหนึ่งสอง
อะไรวะ
สาม
มีหนู
สี่
ขยะ
หมดเวลา
มีฮิปโปครับ
อากอง
ตายในกองเด็กอยู่ในกล่องเด็กอยู่ในกล่อง
เด็กอยู่ในกล่อง
ในกล่องมีตดไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบเลย
ถูก
ถูกเก่งอ่ะ
แมวตด
ใช่แมวตด
ตดอีก
แสดงว่ากล่องไม่ได้ตดอะดิเพราะว่าแมวตด
แมวตดด้วยในกล่องมีตดแล้วแมวตดไงเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อ่ะไปไปไป
แมวแล้วก็
นับหนึ่งนับสอง
ชายหญิงคู่หนึ่ง
นับสามนับสี่นับห้าหมดเวลาครับ
ซุปเปอร์แมนครับ
ในป่า
เถียงกันค่ะอย่าเถียงกัน
ป่า
สี่ถามว่า
อ้าวตอบผิด
ตอบผิดแล้ว
เกงในหรือเปล่า
ในเมืองมีแฟลชไดรฟ์
ในเมืองมีแฟลชไดรฟ์
แล้วก็ไปเข้าห้องน้
ผิดแล้ว
ำอ๋อ
อ๋ออะไรตอบยัง
ไม่ใช่ทิชชู่ไม่ใช่ทิชชู่
นับเลยครับนับครับนับ
หมดเวลา
สี่สามสองหนึ่ง
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตรสกล้วย
ช็อกโกแลตรสกล้วย
ผิดแล้ว
ตอบไปแล้วครับอันนี้ keyword นี้ผมจำได้ครับผมจำได้ทั้ง keyword เลย
นับสาม
ผิดครับ
ผิด
อ๋อแล้วก็แล้วก็เอาทิชชู่พันศพ
เทสรูป
เก่งอ่ะ
ทิชชู่มีหลายสี
เทสรูปมีหลายสี
ก่อนมั้งนี่
แล้วฤาษีถามว่า
ฤาษีถามว่า
ในบ้าน
อ่ะ
ในบ้านเอาโดนไป
อ่านจดหมาย
จดหมายมีอะไรจดหมายตอนกลางคืน
อ่านจดหมายตอนคืนนะครับ
แล้วเจอกุญแจ
กุญแจ
แล้วเจอกุญแจในลูกโป่ง
กุญแจ
ไม่เอากุญแจเสียบลูกโป่ง
ไม่ใช่
ใช่
อ่ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
เก่งอ่ะ
เดี๋ยวนิดนึงครับ
ทีกูบ้าง
ปัดยับปัดยับรถยนต์รถยนต์
ย
ใช่
รถยนต์มีหางด้วย
ลิงมองอยู่ลิงมองอยู่รถยนต์รถยนต์
รถยนต์
ห้องน้ำห้องน้
ห้องน้
นับหนึ นับสอง
นับเลยครับนับ
นับสาม
เด็กพังนะครับเด็กพัง
พังเด็กพังเด็กพัง
มันจะเอาพังไม่ได้
ก็อยู่พังนี้ไหม
ตกยังวะพังมาเลยครับ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เก่ง ไดโนเสาร์ในถังขยะ
ของไอ้เต้ยของไอ้เต้ย
เดินกลางป่า
ฤาษีถามว่า
หมดเวลาเลย
เอาหมดเวลานะครับผมพีระมิด
อ๋ออยู่ใน
ขับรถไปพีระมิด
ขับรถไปพีระมิดถูกต้องครับ
มืดตึบ
มืดตึบเลยเหรอ
มืดไปแล้ว
อ้าว
เด็กพังมายัง
เด็กพังมาแล้ว
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อเลยเราบอกเลยเปิดไฟให้เจอเลยเจอเด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
เด็ก
แมลงแมลงวัน
แล้วตอบแล้ว
แมลงวันเด็กพังเล่นคอนเสิร์ตยัง
อุ้ยพังจริง
เด็กพัง
พังไหม
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
อันนี้ได้เล่นละ
ในป่า
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ต
เด็กพัง
อย่าไปเชื่อมัน
คุณก็เอา
อันนี้อันนี้อันนี้
เด็กพังเล่นคอนเสิร์ตถูกต้องครับมาสักที นับนับ
ระเบิดตู้
ห้าสี่
สาม
สองหนึ่ง
ก็ของขวัญ
ของขวัญมึงอะเต้ย
ของขวัญมีตด
ไม่ใช่ตอบแล้วนะ
แล้ว
ชูนิ้วครับ
ไม่พูดออกมา
ลบเท่าไหร่เนี่ย
ดีมากก็เลยพาเด็กพัง
บอกว่าระเบิดตู้
เล่นที่บ้าน
มีสัน
ระเบิดตู้
ไม่เชื่อเห็นไหม
เกิดเป็นสันติภาพ
เขาไม่เชื่ออะไร
สันติภาพ
สันติภาพ
เกิดเป็นสันติภาพไม่ต้องพูด
สันติภาพสันติภาพพี่บอลสันติภาพอันนี้
อวกาศปะ
ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
สันติภาพมาพร้อมกับรอยจูบ
ไม่ต้องพูดทะเล
พ่อรักลูกนะพ่ออยากจูบลูก
โอเค
จูบที่บนภูเขา
ไม่ได้พูดจูบที่บนภูเขา
แล้วไงต่อ
ในบ้าน
หลังหนึ่ง
บนเตียง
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 พังไปแล้ว
นับครับนับ
ห้า
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
มีกระต่ายเมื่อกี้มีคนเฉลยนะครับดวงจันทร์กระต่าย
มีกระแต
มีกาแล็กซี่
กระต่ายกินชีสขอไฟเปิด
กินชีสตั้งแต่แล้ว
เปิดเลยได้ว่ามันมี
เปิดเลยยอม
กินชีส
กินชีสชีสเปล่า
ชีสเหลืองๆเหมือนกัน
เกิดเลยสักอย่าง
โกโก้คัน
โกโก้คัน
เกิดเป็นโกโก้คัน ใบสุดท้าย
ฤาษีถามว่าเปิดเลยเปิดเลยฤาษีถามว่า
ทีมกระตากกระตากลบยี่สิบหกคะแนน
อ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งได้ใจไปเราลองมาดูทีมออกออกกันดีกว่าว่าเขาจะได้กี่คะแนนกัน ตอนนี้ทีมออกออกพร้อมยังครับผม
พร้อมแล้ว
กติกาเหมือนกับทีมกระตากกระตากเลยนะ คุณมีเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิที่คุณจะสร้างฝันนะครับผม ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
มีคุณครูคนหนึ่งกำลังนั่งสอนหนังสืออยู่
แล้วก็กินไข่ดาวไปด้วย
กับเอ่อซันตาคลอส
ซันตาคลอสเป็นคนดำ
กำลังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่
แล้วก็เอาเชือกไปมัด
มัดหีบ
มัดอะไร
แล้วก็เอารถรถแบ็คโฮมาขุดหีบ
แล้ว
ห้ามห้ามห้ามขุด
เอ้า
แต่ดันไปเจอกาแทน
มีเชื้อโรค
มีหมา
หมาใส่ถุงเท้า
ในตอนกลางคืน
กินกล้วย
ของผู้ชาย
ผู้ชายให้ลูกหวานผู้หญิง
ผู้หญิงก็เลยพาเข้าบ้าน
เกิดความรัก
แต่เกิดโศกนาฏกรรม
ชายตายเหลือแต่ลูกกับเมีย
และทิ้งเข็มทิศไว้
จึงหาสาเหตุด้วยการต่อจิ๊กซอว์
ชายเป็นผีนั่งร้องไห้
ผู้หญิงเลยเก็บกระเป๋าตามหา
ใส่กางเกงในลงไปด้วย
ก็นั่งเรือออกไป
หาข้อมูลใน
โน้ตบุ๊ก
วันนั้นฝนตกเจอสายรุ้ง
แล้วก็มีบอลหล่นลงมา
เจอคนแก่
คนแก่ชวนเล่นไพ่
กระปุกอะแค่มาเล่นไพ่
ชั่งน้ำหนักดู
สิบวิครับ
แล้วก็ไปปั่นจักรยาน
กับคนแก่อีกคนนึง
แล้วก็เจอหมอดูคนนึง
หมอดูโกรธหมอดูไม่ชอบ
เลยพาไป
หมดครับ ทีมออกออกก็ได้สร้างฝันเรียบร้อยแล้ว ทีมกระตากระตาครับ คุณสามารถ discuss เขาได้นะ เพื่อให้เขาได้แต้มหรือไม่ได้แต้มนะครับผม ใบแรกคืออะไร
มีคุณครูคนหนึ่งนั่งสอนหนังสืออยู่
โอ้ย
กินไข่ดาว
กำลังกำลังสอนหนังสืออยู่
กินไข่ดาวไปด้วย
กำลังนั่งสอนหนังสืออยู่
กับซานตาคลอส
ซันตาคลอสนะครับ
แล้วต้องคอสผิวด
เป็นซูเปอร์แมน
พระเขาเป็นคนดำ
เขาเขาใช้ชื่อแบบนี้
อ้าว
ปั่นจักรยาน
นับเวลานับเวลาครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เบอร์เกอร์
อ๋อ
เห็นไหมครับ
นางแดกเบอร์เกอร์
ไม่เชือก
อะไรไม่ใช่กับซานตาคลอส
ต้องมีหีบก่อนเชือก
เอาเชือกเชือกอะตอบเชือกไปก่อน
ตอบเชือก
เชือกอะไรอ่ะ
พูดแค่ว่าเอาเชือก
ไม่
เอาเชือกมาผูก
เอาเชือกมาผูกหีบ
แล้วโฟมก็บอกมันหีบ
แล้วมัดหีบ
แล้วก็เอารถแบ็คโฮมาขุดหีบ
ใช่ใช่ใช่
เป๊ะกูเป๊ะกูจำได้
แต่ห้ามขุด
เออใช่
อันนี้ถูกต้องครับ
เลยเจอ
ไม่มีแต่
อะไร
ไม่แต่
ห้ามขุด
เราให้ฟังอ่ะ
เลยเจอกาแทน
เลยเจอกา
กาสกปรก
กาปั๊ม
ใช่มีเชื้อโรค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 
กามีเชื้อโรค
หนึ่งนะหนึ่ง
สกปรกไปแล้วสกปรกไปแล้ว
เชื้อโรคอยู่ในหมา
ไม่เพราะมีหมา
หนึ่งหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
หมาเลยกินช็อกโกแลตรสกล้วย
หมาใส่ถุงเท้า
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ถูก
หาจักรยานไปต่อเด็กทารกแล้วก็ระเบิด
นับเวลา
ห้าสี่สามสองหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ๋อในตอนกลางคืน
ปั่นจักรยาน
ปั่นปั่นจักรยาน
เออปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานจักรยาน
กล้วย ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานสองคนแก่
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
จักรยานลูกหวาดผู้หญิง
กล้วยของผู้ชายกล้วยของผู้ชายของผู้ชาย
ได้ได้ได้
มีแคสเปอร์แล้วก็มีเป็ดห้า
สี่
สามสองหนึ่ง
หมดเวลาครับ
อ่าง
พาไปบ้าน
มีโดเรมอนโนบิตะ
แล้ว
ชิซุกะใจแอน
ใครชนะได้เป็นใจแอน
เกิดความรัก
ใครรักใคร
แล้วเกิดโศก
รักลุงตู่รักลุงตู่
เกิดโศกนาฏกรรม
ห้า
ใส่
สี่สามสอง
ร้องไห้ตบ ร้องไห้ก่อน
ร้องไห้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 
ผู้ชายร้องไห้
ผิดครับ
ไม่ใช่ร้องไห้แพ้
เอาเหลือเหลือเหลือลูกกับ
เหลือ เหลือลูกเหลือแม่กับลูก
เหลือ
เออแล้วก็ไม่แล้วก็เหลือเข็มทิศเหลือเข็ม
แล้วผู้ชายร้องไห้
ไม่ก็ยังไม่ยืนยันไงก็เห็นแบบปรึกษากัน
ทิศทิ้งไว้ปะ
เข็มทิศทิ้งไว้แล้วก็
อยู่
เหลือเข็ม
เหลือเข็ม
ผู้ทิศ
ทิศทิ้งไว้เออ
ทิศเอาไว้นะครับ
ผู้ชายนั่งร้องไห้
ต่อ
ใช่ผู้ชายนั่งร้องไห้แล้วผู้ชาย
ต่อใช่ ใช่ผู้ชายร้องไห้
หาจิ๊กซอว์ครับ
ผู้ชายร้องไห้
ต้องมีผู้ชายนั่งร้องไห้อยู่ในบ้าน
ใช่
ใช่
ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมีผู้ชายนั่ง
ผู้ชาย
ผู้ชายนั่ง
ใช่
นั่งนั่ง
ร้องไห้
ใช่
ร้องไห้
ถูกต้องครับ
นั่งเรือ
เออนั่งเรือไปไหน
ร้องไห้เสร็จแล้วนั่งเรือ
เออเก็บกระเป๋าก่อนเก็บกระเป๋าก่อน
ใช่
นั่งเรือ
ไม่ใช่
นั่งเรือ
เก็บ
เก็บกระเป๋ากระเป๋า
ไอ้สัตว์ ไอ้ใจไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูด
เอายังไงเอายังไงเอายังไงยังไง
เอา
ถูกต้องครับ
เอ้ยอ๋อ
เย้
แล้วก็นั่งเรือ
แล้วก็นั่งเรือออกไป
นั่งเรือเลยนะ
นั่งเรือออกไป
นั่งเรือออกไป
เอ
เออ
อ อ๋อยังเหรอ
โอ้
เดมอน
อันนี้อันนี้ก่อนใช่ไหม
ทำแมชชีน
อันนี้อะไรสักอย่าง
อ๋อ
โดบิตะโดบิตะ
นับครับนับเลย
โศกนาฏกรรม
ห้าสี่
สี่
เออ
สาม
สามสอง
สาม
สอง
หนึ่ง
หาข้อมูลในโน้ตบุ๊ก
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ขอดู
ดูข้อมูลแล้วก็ไปเจอคนแก่
นับครับ
ห้าสี่
ไง สามสองหนึ่ง
สามสอง
ใส่ลง
อ๋อ
ห้า
เออแล้ว
คน
ไปเจอ
ก็มีสาย
แก่ห
หมอดู
แก่แก่
้าสี
ดูหลัง
่สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
แล้ว
บอล
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูลืมตลอดเลย
เออ
ยัง
แล้วก็คนแก่
คนแก่นะ
เออคนแก่
คนแก่ครับ
อุ้ยเก่ง
อ่า
เออ
อ่ะ
คนแก่อะไรพูดว่าอะไรต่อ
คนแก่ไปเจอหมอดู
คนแก่เจอหมอดู
ใช่
คนแก่ไปเจอหมอดู
อ่า
ที่ผม
คนแก่เป็น
อ่
ได้นะ
หมอดูเก่งมาก
าใช่วะ
กับคนแก่อีกคนนึงอ่ะ
ใช่กับคนแก่
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นด้วยถูก
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ใบนี้อีกใบนึง
ยังยังไม่ใช่แล้ว
แล้ว ถูกแล้วเขาเล่น
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานนะครับแค่กระปุกมาเล่นไพ่
กับกับคนแก่
ชั่งน้ำหนักไพ่ชั่งน้ำหนักเงินกับไพ่อ่ะหนูพูดประมาณเนี้ย
ไหนพูด
อ่าหนึ่ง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 
อ่าหนึ่ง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 ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักให้หนึ่งให้หนึ่ง
น้ำหนักได้หนึ่งครับได้หนึ่ง
หนึ่ง คนแก่
ฉัน
ก็เลยปั่นจักรยาน
คนแก่ถูกแล้ว
เฮ้ยปั่นจักรยาน
เออ
มาแล้ว
เออ
แก่คนหนึ่ง
เจอหมอดู
เจอคนแก่คนนึง
ใช่ไปเจอหมอดู
เอาคนแก่
คนแก่คนหนึ่ง
ไอ้นี้ก็คนแก่ก็พาไปเจอ
พูดว่าคนแก่
หมอดู
หมอดู
เจอหมอดูเจอหมอดูนะ
ภูเขาไฟระเบิด
และกินชีส
หมอดูก็เลยโกรธ
เฮ้ยอันนั้นเรื่องมึง
ว่าช็อกโกแลต
หมอดู
หมอดูก็เลยโกรธ
หมอดูโกรธ
ช็อกโกแลต
หมอดูเลยโกรธใบสุดท้ายหมอดูโกรธครับ
ไม่ใช่มึงพูด
พูดว่าอะไร
มึงพูดว่ามึงไม่ใช่หมอดูโกรธมึงพูดว่า
ย้อนแย้งให้ดู
อะไรอะไร
หมอดูโกรธ
โกรธมากโกรธมากโกรธมาก
แล้วก็บอกโมโหด้วยโกรธแล้วโมโหด้วยมึงพูด
อ่ะจัดตัดสิน
จริงเหรอ
ใช่มันพูดสองประโยค
ว่าไง
ลบสองเลยหมั่นไส้
มีเหตุผลมากกว่าผมให้บวกหนึ่งครับ
ก็แค่บอกว่าโกรธไง
ไม่แต่ keyword ต้องครบครับ
เอาไปไปไป
เอออ่า
เย้ก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
คะแนนของทีมออกคือสิบแปดคะแนน แน่นอนว่าชนะทีม
ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้
ทีมผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับผม
สู้ได้วะ
ได้ตังค์ด้วย
ทางเรามีของกินให้สุดพิเศษสำหรับผู้แพ้เลย
อุ้ยอยากกินอ่ะเนาะ
แต่ถ้าอยากรู้นะว่ากินอะไรไปติดตามกันปะ
อยากกินอ่ะ
ไม่อ่ะ
ตอนนี้อาหารสุดพิเศษของเราก็มาแล้วเชิญเด็กเสิร์ฟครับผม
ครับ
สั่งที่เดียว
ไม่พอ
ตะเกียบได้ครับ
ส่งต่อไปส่งต่อไป
เอาตะเกียบด้วย เปิดเลยครับ
ดู TikTok บ่อยค่ะ
อาหารสุดพิเศษของเรานั้นก็คือนัตโต
ประมาณนึง เขาบอกว่าให้คนจนใหญ่มันขึ้นเยอะ
ใยอะไรเหรอ
ๆใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตอนนี้ขอให้ทุกคนเตรียมกินกันนะครับผมขอคำโตๆเลยพร้อมนะครับ
เก่งอ่ะ
พร้อมนะครับผมกินพร้อมกันนะสามสองหนึ่งเริ่มกินได้
เฮ้ยอร่อย
เขาบอกกินนัตโตะและดีต่อสุขภาพนะช่วยบำรุงหัวใจ
อร่อยปะดี ไม่เป็นไร
ตอนนี้รายการอย่าท้านะ อี พี แปด แข่งบอร์ดเกมครั้งที่สองก็ได้จบลงไปแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกของการแข่งขันบอร์ดเกมและบทลงโทษที่สุดฮานะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้เราแข่งบอร์ดเกมอะไรก็ตามอย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์มาได้นะพิมพ์คอมเมนต์ว่าเราอยากเล่นเกมอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ